นี่นะครับ ได้ระยะเวลาประมาณ 6 วันนะครับ เราก็จะมาดูนะครับว่า เราเพาะระบบปิดจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับก็คือ ต้นกระท่อมนะครับ ระยะเวลา 6 วันนะครับ ก็จะเห็นเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ แสดงว่าระบบปิดได้ผลนะครับ ดินที่ใช้นะครับเป็นพีทมอสนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็จะนี่นะครับ ใช้ น้ำยา เร่งรากนะครับ แล้วก็มีกันเชื้อราด้วยนะครับ ใส่ถังนะครับจะฉีดพ่นลงไปนะครับ เดี๋ยวออกไปฉีดข้างนอกก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็จะฉีดนะครับ น้ำยาเร่งรากนะครับ แล้วก็น้ำยา กันเชื้อรานะครับ แค่นี้พอนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะไปคุมไว้เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว อีก ประมาณ 7 วันครับ คอยติดตามดูครับว่าต้นกระท่อมของเรานะครับ จะเติบโตแค่ไหนหลังจากที่เราใส่น้ำยาเร่งราก แล้วก็ ใส่น้ำยากันเชื้อราเข้าไปแล้วนะครับ ก็รอติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ